โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยมาว่ะเอ้ย อู้มาลงมา โอ้ยเคเคเคอุ้ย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  เคโอ้ยเคมาอีกแล้วเคมาอีกแล้ว โอ้ยมาว่ะ
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ อู้ คามุย ไปแล้ว
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้มาพบกับบังอีกเหมือนเดิมเช่นเคยไม่จากไปไหนแล้วก็ไม่หนีไปไหนด้วยนะทุกคนนะ <laughs> โอเคปะเรท หนึ่งพัน ปรับเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วก็เริ่มกันเลย เริ่มพันที่ยี่สิบห้านะครับเหมือนเดิมนะ ยังไม่จีจัดเท่าไหร่ ก็มาเลยครับโอเอว่ะมาว่ะโอเคใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด ซับกด ไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะ สำคัญเนี่ยกดไลค์เอ้ยกดซับให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะ เออ ไอชอบก็อย่าลืมกดให้ด้วยนะเออสองรอบแล้ว <laughs> เออมาในงบ หนึ่งพัน บ้างเราของเรานะ เอ้ย อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบแปดแล้วนะก็ยาวๆกันไปนะ เริ่ม เพิ่งจะเริ่มต้นเดือนใหม่ได้กี่วันเนี่ย วันนี้อ๋อเริ่มเมื่อวานนี้ว่ะวันนี้วันที่สองเนาะ เออน่าจะใช่ใช่แหละ <laughs> เออวันนี้วันที่สองเออ เออขอให้เริ่มเดือนใหม่เดือนใหม่อย่าง เอ่อมีความสุขนะคุณผู้ชมทุกท่านนะที่ชมคลิปบังนะครับผมนะ เอ้ย ร่ำร่ำรวยรวยทุกคนนะเออ <laughs> อะละโบนัส ไม่มาว่ะทุกคนนะ โอ้โห มันลุ้นยากลุ้นเย็นมากเลยโบนัส โบนัสเดี๋ยวนี้นะ ห้ามจริงๆเถอะมันออกยากออกเย็นจังวะโอ้โหสามสิบ เอาละ ยังไงยังไงอุ้ยเก้ามาว่ะเก้ามาแบบนิ่มๆตอนนี้เหลืออยู่พันสี่แล้วนะพันสี่เลทศูนย์จุดห้านะคุณผู้ชมนะ โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยกัน เรียบร้อยโรงเรียนจีน อ่าโบนัสไม่มาอีกแล้ว ห้ามจริงๆเด้อห้ามจริงๆเด้ออะโอ้สิบมา โอ้อะไรก็ได้ขอแบบมาปังๆไม่ต้องแบบโบนัสก็ได้อืมโบนัส โอ้ อะไรครับเนี่ยอะผมจะลุ้นคุณไม่ได้เลยหรือไง อะ เออสักรอบผมจะลุ้นคุณไม่ได้เลยหรือไงโบนัสฮะ เออผมหงุดหงิดแล้วนะ โอ้ยนี่ไงลุ้นลุ้นเออมาสักทีโอ้โหลุ้นเนี่ยแต่โคตรนานโอ้สองเท่าสิบหกครั้งจบละ อ่ามาโอ้สองร้อยห้าสิบ โอ้โหสองเท่าสิบหกครั้งโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วห้าร้อยห้าสิบ เอาละ ยังไงยังไงโอ้อะไรครับเนี่ยเอ๊ะ คุณคุณ นี่โบนัสนะคุณโอ้จบแล้ว จบแล้วโบนัสนะนี่เออห้าร้อยเก้าหกร้อยเรียบร้อย โอ้โหสิบครั้งแล้วโอ้ยมาแล้วว่ะ มาของมันว่ะอ่ะเจ็ดร้อยอ่ะ สิบเอ็ดครั้งแล้วนะสิบสองครั้งแล้วนะโอ้โหสิบครั้งที่สิบสามกูจะรู้อ่ะโอ้ไม่มาให้เลยเลยโอ้อะไรครับเนี่ย โอ้สิบหกสุดท้ายเออไม่มาเออ โอ้ท้อแท้ว่ะ โอ้โหโอ้โหนี่ยังไม่ถึงทุนเลยนะโบนัสแตกโบนัสแตกคือคือทุนยังไม่กลับมาเลยนะ โอ้โหได้โบนัสใช่ว่าจะได้โบนัส <laughs> เหลือจะเชื่อจริงๆเลยคุณผู้ชม โอ้อะไรครับเนี่ย มา โอ้โหนิ่งกิ๊บเลยเป่าสากเลยนั่งเป่าสากกันเลยเขามีแต่เป่าคุยนะนี่เป่าสากนะ <laughs> เงียบเลย <laughs> ดูดิโอ้โหเก้าสิบ โอ้ เขามีแต่เป่าคุยอันนี้เป่าสากเป่าอย่างอื่นดังดังเป่ากบยังดังเลยนี่เป่าสาก <laughs> โอ้ อะไรครับเนี่ยอะ คุณ คุณอย่าทำอย่างนี้กับผม โอ้เรียบร้อย อ่ามาเค โอ้โหทีเด็ดเคหายไปไหนทีเด็ดเคหายไปไหนโบนัสไม่มาเลย <laughs> โอ้อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยคุณผู้ชม อึบลงลงมาลงมาอีกโอ้โหเฮ้ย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 อุ้ยสิบครั้งเลย ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้โห คุณผู้ชมห้ามจริงๆ ห้ามจริงๆเถอะโอ้เรียบร้อย เรียบร้อยสิบโอ้โหเหลือห้าร้อยแล้วทุนทุนเหลือห้าร้อยแล้วจะไปรอดอะไรวะเนี่ย โอ้โหเอามา มาไม่รอดก็ไม่ต้องรอดก็รอดก็ไม่เป็นไรอ่ะโอ้ร้อยหนึ่ง อ่ามาลุ้นโบนัสหน่อยไม่มาวะโอ้อะไรครับเนี่ย เก้าเคโอ้ยไปไหนโมโดเก้ามาโอเคได้สามร้อย โอ้โหดูดีคุณผู้ชม อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะ โอ้โหเงียบ เงียบเงียบเลยนะ สิบโอ้โหไม่มาวะได้ตัวเดียวเองสิบเองอ่ะโอ้เมื่อกี้ได้เป็นแถวเลยอ่ะ โอ้เสียดายว่ะ บางอย่างมันก็เสียดายเนาะ แต่มันก็อะไรกลับคืนมาไม่ได้นี่คำคมเย้เค โอ้โหคำคมคมจัด ก็มาดีครับก็มาดีครับ ยังไงยังไง โอ้โหเก้า คุณผู้ชมต้องลุ้นกันแล้วแหละ ลุ้นกันแบบต้องอ้อนวอนแบบภาวนาเลย โอ้โหไม่ไหววะ เอ้ย โอ้โหเงียบเงียบยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ เงียบเหงาเอาแต่ใจเงียบเหงาเอาแต่ใจเหลือแปดร้อยเหลือศูนย์จุดห้าจะรั่ว เอ้ย ได้ไหมเนี่ยโอ้โหอาเหลือเจ็ดร้อยหกสิบโอ้เจ็ดร้อยสี่สิบ โอ้ปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจ อะไรครับเนี่ยเอ้ย ห้ามจริงๆเถอะห้ามจริงๆเถอะโอ้อะไรครับเนี่ย เอ้ย โอ้โห นิ่งเงียบเงียบเงียบแบบเงียบ โอ้โหโบนัส ก็ไม่มา โบนัสก็ยังไม่มานะคุณผู้ชมนะ รอลุ้นกันได้เลย รอลุ้นได้เลยนี่โอ้มาร้อยห้า โอ้ยยังไงครับเนี่ยคุณ คุณฟาโรคุณจะทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะ นะ เอ้ยเก้าสิบว่ะ เออ คุณจะทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะโอ้มาแล้วร้อยห้าสิบ โอ้ยังต่อลมหายใจอยู่ยังต่อลมหายใจอยู่ โบนัสก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้จะรั่วจริงๆเชียวบอกตรง เอ้ยโอ้ เออไม่เคยนอกใจฟาโรเลย ฟาโรล็อกฟาโรเอาแต่นอกใจ เออเบื่อจริงๆเจ้าอ่ะร้อยยี่นะร้อยยี่ เอ กับ เค ไปเมื่อกี้ โอ้โหยังเซ็งเลย อ่าเก้ามาสามร้อย โอ้โหต่อลมหายใจ ยืดออกมาเอ้ยเอออีกสองร้อย เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิฮุกฮุกนะฮุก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 อ่าสิบต่อลมหายใจอีกแล้ว โบนัสไม่มาเออมาแล้ว ไม่ต้องลุ้นหรอกมันไม่มาอยู่แล้ว พูดเหมือนน้อยใจนะผมเออก็น้อยใจแหละ เออดูสิดูสิหกร้อยห้าสิบแล้วโอ้โห อ้ายอะไรครับเนี่ยห้าร้อยแปดแล้วห้าร้อยแล้ว เอ้ยเจว่ะมาอยู่อุ้ยสี่ร้อยหกสิบห้านะ เออเอาเอาเอา เออถือว่า ว่าเออ คนกันเองนะเออเอาเถอะเอาเถอะคนกันเองนะ เฮ้ยเนาะ อ่ามา ลุ้นกันไปยาวๆนะคุณผู้ชมนะ มาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไร ไม่มาก็เอาใหม่มา <laughs> โอ้โหเจ็ดห้าเจ็ดสองเอ้ย เอ้ยโอ้โหหกแล้วลงหกแล้ว โบนัสจะมาป่ะเนี่ยฮะ โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยมาว่ะเอ้ย อู้มา ผู้ชมมาว่ะ วันนี้มาว่ะ ก็มาดีครับก็มาดีฮุกฮุก อึ๊บลงมา โอ้ยเคเคเคอุ้ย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 เคยอดอาชาโอ้โหดีดมาใช่เค อะไรครับเนี่ย เคโอ้ยเคมาอีกแล้วเคมาอีกแล้ว โอ้โหมาว่ะเคมันมาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเอาเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้โห สิบสองแล้วสิบสองแล้วสิบสามไปลูก โอเคโบนัสโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โห โอเคกลับมาเท่าทุนแล้วทุกคนนะโอ้โหเกินทุนมานิดหน่อย โอเค ไปกันต่อเลยคุณผู้ชมนะ ไปกันต่อเลยไปไปไป โอ้โหมีความสุขขึ้นมาทันที <laughs> มีความสุขขึ้นมาทันทีหลังจากโบนัสได้ทุนคืนนะคุณผู้ชมโอ้โหเอามา ใจชื้นนี่หน่อยโอ้โหเมื่อกี้ลุ้นแบบเยี่ยวเหนียวเยี่ยวเหนียวแบบเลยอันเลยโอ้โหโบนัสมาว่ะเฮ้ยมาอีกแล้วครับท่าน มาอีกแล้วครับท่าน อ่าสองเท่าไอ้ไหม โอ้โหทำไมต้องได้แต่สองเท่าวะไม่เข้าใจ เอามาครั้งที่สามครั้งที่สี่มา โอ้น้อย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  ครั้งที่หกไป เจ็ดไป ยาวๆไป ยังไงครับเนี่ยยังไงครับเนี่ย เออมาอยู่เลขสิบ เอออ่ะอ่ะ สิบเอ็ดสิบ สองไป โอ้ยมาอยู่มาอยู่ใครไม่มาแต่มานิดเดียว <laughs> โอ้โหสิบห้าครั้งอีกสองครั้งสุดท้ายจะเป็นจังได โอ้ยสิบเจ็ดโอ้โหไม่มาโอเคสามร้อยสี่สิบโอเคตรงไหนวะไม่โอเคเลย <laughs> โอ้โห มันไม่มีโบนัสอะว่าไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีกว่าไม่มานะทุกคนนะ โอ้โหอ่าเคมาหกสิบ โอ้โหรอลุ้นได้เลยนี่ เพลงอะไรวะจำไม่ได้ <laughs> เออ มันจะมาเรียกมันร้องรอรับได้เลยนะทุกคนนะเออจำไม่ได้ละ โอ้โหบอกอายุตัวเองเหมือนกันนะ <laughs> โอ้โหมา พันแปดแล้วเดิมพันเจ็ดห้าแล้วคุณผู้ชมนะแต่เรทศูนย์จุดห้านะครับผมนะ ก็มาดีครับวันไม่วันอยู่แล้วนะฮะไม่วันอยู่แล้วโอ้มาว่ะมาว่ะสี่ร้อยห้าสิบโอเคอยู่โอเคอยู่ หล่นไปล่วงไป ล่วงขอให้ล่วงแต่มาดีๆนะเรามาร้อยยี่ เอาไป อึ๊บ เลื่อยเลื่อยละมาเรียงเรียงแล้วเอาผาดเอาขาผาดเอ๊ะ มันทะลึ่งอ่ะ <laughs> โอ้โหเฮ้ย big win เฮ้ย ทุกคน big win แตกเฮ้ยเท่าไหร่อ่ะอุ้ยอุ้ยโอ้ยหมื่นสามห้าร้อย rate ศูนย์จุดห้าคุณผู้ชม เฮ้ย เหลือจะเชื่อ โอ้ โอ้ my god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  โอ้โหให้ตายเถอะ ตกใจเลยนั่งอยู่แทบหงายเก้าอี้นะ โอ้ไปละ โอ้โห rate หนึ่งเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด โอ้โห rate หนึ่งพันของเรานะไอ้งบหนึ่งพันของเรานะ โอเค คุณผู้ชมวันนี้พอแค่นี้แหละครับผมนะ ใครเข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะจะดิ่นแจ้งเตือน อย่าลืมกดให้กันด้วยนะครับผมนะ เออ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากติดตามชมด้วยนะครับผมนะ และขอลาไปก่อนในคลิปนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ